อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ 51 ปีครึ่งศตวรรษสวนรัฐวิทยา
ค่ะ
สวนรัฐวิทยานะเป็นบ้านหลังที่สองจากครอบครัว ที่เป็นแหล่งประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ ให้กับเหล่านักเรียนหลากเชื้อชาติ หลายศาสนา
ค่ะ
เพาะบ่มเมล็ดพันธุ์เล็ก ๆ เหล่านั้นให้เติบโตด้วยความรู้ ความรัก ความเอาใจใส่ จนกลายเป็นไม้ใหญ่ที่แข็งแรง แต่กิ่งก้านสาขาขจรกระจายไปทั่วทุกทิศ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ นับเป็นเวลา 51 ปี หากจะเปรียบเทียบกับคนเราก็กินเวลาไปกว่าครึ่งชีวิต คณะครูหลายท่านที่สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันทำหน้าที่ณบ้านหลังนี้ ต่างมีเป้าหมายเดียวกันนั่นคือ มุ่งมั่นสร้างสรรค์ พัฒนาเยาวชน ให้มีความรู้ควบคู่คุณธรรม พร้อมที่จะเผชิญกับโลกอันกว้างใหญ่ ลำดับต่อไปครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานจัดงาน ท่านอิหม่ามไพจิตรสละมัตผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนสวนรัฐวิทยา ขึ้นสู่เวที เพื่อเตรียมกล่าวรายงานต่อท่านประธานพิธี ศาสตราจารย์ ดร.จรัญ มะลูลีม ขอเรียนเชิญครับ
และขอเรียนเชิญนะคะ ท่านประธานในพิธี ศาสตราจารย์ ดร.จรัญ มะลูลีม ให้เกียรติขึ้นสู่บนเวทีเพื่อกล่าวเปิดงานค่ะ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความมีสิริมงคลจากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงมีแด่ท่านประธานในที่พิธี ท่านศาสตราจารย์ดร.จรัญ มะลูลีน บรรดาคณาจารย์ผู้ปกครองท่านผู้มีเกียรติ แล้วก็นักเรียนที่น่ารักของผมทุกๆคนนะครับ เรียนท่านศาสตราจารย์ดร.จรัญ มะลุลีมประธานพิธี กระผมนายไพจิตร สารมัต ประธานจัดงานรวมน้ำใจสู่สวนนัทวิทยา 65 รู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับวันนี้ที่ท่านศาสตราจารย์ดร.จรัญ มะลุลีมได้ให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีในวันนี้ และเช่นเดียวกันนะครับ ก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับ บรรดาผู้ปกครองแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับที่สละเวลามาร่วมงานในวันนี้ ขออนุญาตกล่าวเรียนประวัตินะครับของโรงเรียนสวนรัฐวิทยาให้ท่านประธานพิธีและผู้ปกครองผู้มีเกียรติทุกๆท่านได้รับทราบนะครับว่า โรงเรียนสวนรัฐวิทยาบริหารงานโดยมูลนิธิมัสยิดนูรุลอิสลามบ้านป่า เปิดทำการสอน ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2514 จนถึงปัจจุบันนี้ เป็นเวลา 51 ปี โดยเปิดทำการสอนครั้งแรกนะครับในปีพ.ศ. 2514 ในระดับชั้นตั้งแต่อนุบาล 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะครับแล้วก็ต่อมานะครับในปี 2523 นะครับขอลดระดับชั้นเรียน ลงมานะครับเหลือแค่ประถมศึกษาปีที่ 6 แล้วก็ในปี 2550 นะครับได้มีการขอขยายหลักสูตรขึ้นไปตั้งแต่อนุบาล 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 และในปี 2565 นะครับก็ได้ขยายหลักสูตรชั้นเรียนตั้งแต่อนุบาล 1 ถึงมัธยมศึกษาตอนปลายก็คือม.6 นะครับ โรงเรียนสวนรัฐวิทยานะครับมีอาคารทั้งสิ้น 4 หลังด้วยกันนะครับ หลังแรกเนี่ยเป็นอาคารที่ใช้มากว่า 40 ปี นะครับแล้วก็ได้ทุบทิ้งไปแล้วนะครับนั่นคือหลังหนึ่งซึ่งเป็นความทรงจำสำหรับหลายๆคนเป็นความทรงจำสำหรับศิษย์เก่าหลายๆท่านนะครับ หลังจากนั้นก็สร้างอาคาร2นะครับซึ่งเป็นอาคารประถมศึกษาอยู่ทางด้านทิศเหนืออยู่ทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ซึ่งสร้างในปีพ.ศ. 2547 นะครับแล้วก็เสร็จสิ้นในปี 2549 นะครับใช้งบประมาณทั้งสิ้น 11 ล้านนะครับ ต่อมาเป็นอาคารมัธยมศึกษานะครับ5ชั้นด้านนี้นะครับ อยู่ทางทิศตะวันตกของท่านนะครับ แล้วก็สร้างในปีพ.ศ. 2551 นะครับเสร็จปี 2556 ก็ใช้เวลาหลายปีนิดหนึ่งนะครับ ก็ด้วย ข้อจำกัดบางประการใช้งบประมาณทั้งสิ้น15ล้านบาทนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นอาคารอนุบาล2ชั้นนะครับสีสันสวยสด นะครับเหมาะกับอนุบาลที่เราใช้เป็นเรือนรับน้ำชานะครับ ก็สร้างตั้งแต่ปี 2561 นะครับเสร็จสิ้นปี 2562 ใช้งบประมาณ7ล้านบาท และสุดท้ายนะครับก็คือ อาคารละหมาดนะครับด้านหลังด้านนี้นะครับเป็นอาคารละหมาดชั้นบนนะครับแล้วก็เป็นโรงอาหารอยู่ชั้นล่าง นะครับก่อสร้างในเดือนธันวาคมนะครับปี 62 แล้วเสร็จในเดือนพฤศจิกายนปี 2564 ใช้งบประมาณในการก่อสร้างทั้งสิ้น9ล้านบาท ซึ่งณขณะนี้นะครับทางโรงเรียนสวนรัฐวิทยามีหนี้ที่ค้างชำระนะครับอยู่ 2.9 ล้านบาท เกือบเกือบ3ล้านนะครับก็ขอเรียนให้ท่านประธานทราบแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้รับทราบพร้อมๆกันนะครับ ในช่วงตลอดระยะเวลาที่โรงเรียนสวนรัฐดำเนินการเรียนการสอนมานั้น ก็มีศิษย์เก่ามีศิษย์ที่จบการศึกษาจากที่นี่หลากหลายหลายรุ่นด้วยกัน มีทั้งที่ไปศึกษาต่อยังต่างประเทศนะครับ เช่นปีที่แล้วนะครับเราก็ได้รับทุนการศึกษาจากมหาลัยอัลอัซฮัรกรุงไคโรนะครับเด็กสามารถสอบได้จบม.6 ที่นี่ นะครับมีเด็กที่เรียนอยู่ที่ประเทศจอร์แดนนะครับมีเด็กที่เรียนอยู่ที่อินเดียอีกหลายท่านนะครับ รวมถึงนักเรียนที่สามารถเรียนในมหาลัยในเมืองไทยนะครับก็จะมีหลากหลายนะครับมี เข้าอยู่ที่มหาลัยธรรมศาสตร์ก็มีนะครับมีเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับมีมอ.ปัตตานีนะครับมอ.สงขลานะครับมหาลัยบุรพามหาลัยเกษตรมหาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับรวมถึง อีกหลายๆมหาลัยนะครับที่นักเรียนที่จบการศึกษาชั้นม.6 จากที่นี่ได้มีโอกาสไปต่อยอด ก็ต้องขอแสดงความยินดีแล้วก็แสดงเป็นความภูมิใจเป็นเมล็ดพันธุ์ของสวนรัฐวิทยาที่คณาจารย์ทุกท่านตั้งใจที่จะบ่มเพาะเพื่อให้เขาเติบโตเป็นเยาวชนที่มีคุณภาพในอนาคต การจัดงานสวนรัฐวิทยาในครั้งนี้นะครับอยู่ภายใต้คอนเซปต์ที่ว่า51ปีครึ่งศตวรรษสวนรัฐวิทยา มีวัตถุประสงค์ในการจัดงานเพื่อปลดหนี้ที่ยังค้างชำระ อีก 2.9 ล้านบาท ซึ่ง ในการจัดงานครั้งนี้นะครับ ก็มีความหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเราจะบรรลุวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้ซึ่งวัตถุประสงค์มีวัตถุประสงค์เดียวครับแล้วก็ชัดเจน ว่าเราใช้ ในการชำระหนี้สินที่ยังคงค้างอยู่ณตรงนี้ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้ รู้สึกยินดีนะครับแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านศาสตราจารย์ดร.จรัญ มะลูลีมนะครับได้มาให้โอกาสกับให้สละเวลากับโรงเรียนโสนัทวิทยาซึ่งท่านอาจารย์เป็นผู้ที่ มีความรู้มีความสามารถในหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการเมืองเรามักจะเห็นท่านอาจารย์ วิจารณ์วิเคราะห์ปัญหาต่างๆถึงสถานการณ์โลกนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ในโลกตะวันออก ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งตะวันตกนะครับท่านอาจารย์เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในหลายๆด้านแล้วก็เป็นบุคคลตัวอย่างนะครับเป็นคนที่เป็นไอดอลสำหรับนักการศึกษาหรือไอดอลสำหรับนักศึกษาของเมืองไทยนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ ต้องชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้มอบโอกาสนั้นให้กับสังคมมุสลิมของเรา บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับกระผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านศาสตราจารย์ดร.จรัญ มะลูลีม กล่าวเปิดงานพร้อม ให้โอวาทแล้วก็มอบทุนการศึกษา กับนักเรียนที่เรียนดีนะครับแล้วก็มอบรางวัลการทดสอบอ่านอัลกุรอาน รวมถึงบรรยายพิเศษในหัวข้อบูรณาการศาสนาสามัญสู่มาตรฐานสากล ในงานรวมน้ำใจสู่สวนนักวิทยาในครั้งนี้ สุดท้ายนี้กับผมขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่มาร่วมงานในครั้งนี้และขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงโปรดประทาน ริสกีที่กว้างขวางสุขภาพที่เข้มแข็ง แล้วก็อีหม่านที่มั่นคงและสุดท้ายขอให้ทุกท่านได้ฮุสนุลคอติมะห์ ไปทุกๆท่านครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีน วะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีม ท่าน อิหม่ามไพจิตร สะและหมัด ประธานจัดงาน ฮัจญีอาลีริดหมัด ประธานอำนวยการ ท่านอาจารย์อับดุลลอฮ์อาดัม พันเอกณรงค์ศักดิ์สะอาดบัว อาจารย์ วชิราภรณ์ กายง ฮัจญีสุไลมานเผือกผ่อง ฮัจญีลาลุดินเลาะมะ อาจารย์แสวงหมัดดิน อาจารย์ นาวินนาคนาวา อาจารย์ อิมรอนทรงเตะ ฮัจญี สุดดีสมานวิบูลย์ ฮัจญีฮัสซันอับดุลลา ฮัจญีอิซายาลาน ด็อกเตอร์นบีลาเจยอเด ด็อกเตอร์ มุจลิน และ สมาชิกกรุงเทพมหานคร คุณปิยวรรณ จรกา วันนี้ ในฐานะ ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานพิธี ผมมีความประทับใจเพราะว่าได้มีโอกาสพูดคุย กับท่านอิหม่าม ไพจิตร สแลหมัด ซึ่ง ท่านก็จะไปศึกษาต่อ ในระดับปริญญาเอก ที่มหาวิทยาลัยเกริกนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่เรามีทั้ง มหาบัณฑิตบัณฑิตแล้วก็ ต่อไป เราก็มีดุษฎีบัณฑิตแล้วนะครับใน การสอนที่นี่ ผมเอง อยู่ใกล้กับโรงเรียนสวนรัฐ ได้รับทราบ ความเคลื่อนไหว ได้เห็นความเติบโต ได้เห็นการแสดงของ นักเรียนเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็มีความประทับใจ และ ตามที่ ท่าน อิหม่ามได้พูดไปเมื่อสักครู่นั้น คือเห็นความก้าวหน้าของการศึกษานะครับ การศึกษานั้นเป็น ชัยชนะ ที่สำคัญในการดำรงชีวิตนะครับแล้วก็หวังว่า สวนรัฐ จะเป็นหนึ่งใน สถานศึกษาที่ นำเอาความก้าวหน้า เป็นความหวังและเป็นการผลิตนักศึกษา สู่โลกกว้าง บนพื้นฐานของความมี อิสลาม เป็นดุลยภาพของชีวิตนะครับ ท่านประธานจัดงานท่านอิหม่ามไพจิตร สแลหมัด คณะกรรมการจัดงาน รวมน้ำใจสู่สวนรัฐวิทยา 65 และพี่น้องผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมเอง ศาสตราจารย์ดร.จรัญ มะลูลีม มีความรู้สึกนะฮะยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธาน พิธีในงานครั้งนี้ ด้วยความรู้สึกว่า สวนรัฐวิทยานั้น มีอาณาบริเวณที่ไม่ได้อยู่ไกลจาก บ้านของผมเองนะครับแล้วก็ มี นักเรียน บริเวณที่อยู่ใกล้เคียงมาศึกษาที่นี่นะครับ ก็ขอชื่นชมคณะกรรมการจัดงานและผู้มีส่วนร่วมในทุกภาคส่วน ที่ได้เห็นความสำคัญ ของงาน ที่จะนำเอาความสมานฉันท์ความเป็นพี่น้องความเป็นพหุวัฒนธรรม มารวมกันจนเกิดงานรวมน้ำใจสู่สวนรัฐวิทยา 65 นะครับ ก็เป็นที่รับทราบนะครับว่า สวนรัฐ ได้ขับเคลื่อนมาอย่างถูกต้อง ก้าวหน้า มีเป้าหมายนะครับ จัดการเรียนการสอน ที่เป็นการบูรณาการศาสนากับสามัญเข้าด้วยกัน มอบความรู้ มุ่งเน้นด้านศีลธรรมจริยธรรม ตามหลักการของศาสนา กระผม ขอพรจากพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้การจัดงานรวมน้ำใจ สวนรัฐวิทยา 65 ที่หนึ่งในวัตถุประสงค์การจัดงานก็คือ การ พยายามที่จะขยาย โรงเรียนให้ เติบโตทั้งในทางกายภาพและในทางจิตวิญญาณนะครับจึงได้มีการสร้างอาคาร และ เพื่อหาทุนมา ทำให้อาคารละหมาดและโรงอาหาร ได้มีโอกาส เกิดขึ้นนะครับ วันนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานรวมน้ำใจสู่สวนรัฐวิทยา 65 อย่างเป็นทางการ ด้วยการ ขอให้ทุกท่านได้ อ่าน อัลฟาติฮะห์โดยพร้อมเพรียงกัน
และลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีค่ะให้เกียรติมอบทุนการศึกษานักเรียนที่เรียนดีค่ะในปีการศึกษา 2565 นะคะในระดับชั้นประถมศึกษาค่ะจำนวน 36 ทุนด้วยกันนะคะ ดิฉันอาจารย์สุพรรษาบินอาวัง ขออนุญาตเป็นผู้กล่าวรายนามนักเรียนที่ได้รับทุนค่ะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/1 เด็กหญิงพิชยาภามีนา ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆด้วยนะคะ เด็กหญิงทัดพิชาเย็นใจ เด็กหญิงนิชารีพิษพันธ์ ชั้นประถมศึกษาปีที่1/2เด็กหญิงณัฐนรีสุวรรณทอง เด็กหญิงพิชยาพรบุสมัน เด็กชายชาดีประธานกุล ชั้นประถมศึกษาปีที่2/1เด็กหญิงรินลดานาคนาวา เด็กหญิงวีดาสาและมัด เด็กหญิงอริสยาบัลลังก์น้อย ชั้นประถมศึกษาปีที่2/2เด็กหญิงณดามีสุวรรณ เด็กหญิงจิตติการสายบุญจันทร์ เด็กชายฟาดินพรหมสุรินทร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่3/1เด็กหญิงลัสนากลิ่นมาลัย เด็กหญิงนุสราตำราเรียง เด็กชายฮัมดานมุ่งมาศ ชั้นประถมศึกษาปีที่3/2เด็กหญิงวีอาร์มังประเสริฐ เด็กชายอนิสซับพจน์ และเด็กชายภูมิพัฒน์พุ่มพวง
ฮัลโหล ค่ะสำหรับนะคะช่วงต่อไปในรายชื่อนักเรียนที่รับทุนนะคะชั้นประถมศึกษาตอนปลายนะคะ ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ดิฉันอาจารย์นบิลาเจยอเดนะคะจะเป็นผู้กล่าวรายนามของนักเรียนนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/1 นะคะเด็กหญิงชัดบีฮิมสุน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/1 นะคะเด็กหญิงกนกดารินมานโสม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/1 เด็กชายอัมมากลิ่นมาลัย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/2 เด็กชายรออีสสแลมัด ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/2 เด็กหญิงสรัญญาหะรง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/2 เด็กหญิงสรัญญาเสือเอี่ยม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/1 เด็กชายอามีดหมั่นธรรม ขออภัยนะคะ เด็กหญิงณกมลบุญมั่น ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/1 เด็กชายอามีดหมั่นธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/1 เด็กชายธีรัตน์เย็นใจ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/2 เด็กชายอานีสสุขพินโย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/2 เด็กหญิงรุ่งทิวาขเม่นเขตการ ชั้นประถมศึกษาปีที่5/2เด็กชายทันหิรันพรหมมา ชั้นประถมศึกษาปีที่6/1เด็กหญิงวีอาร์มกลิ่นมาลัย ชั้นประถมศึกษาปีที่6/1เด็กหญิงอาริยาวงนารี ชั้นประถมศึกษาปีที่6/1เด็กหญิงณภัสนันท์ฤทธิ์มัด ชั้นประถมศึกษาปีที่6/2เด็กชายพีรวิทย์มีนา ชั้นประถมศึกษาปีที่6/2เด็กหญิงทันพิชชาสบายจิต
ขอเสียงปรบมือให้กับนักเรียนที่เข้ารับทุนในระดับชั้นประถมศึกษาทั้ง 36 ทุนค่ะ และขอเรียนเชิญนะคะ ท่านประธานยังอยู่บนเวทีนะคะ เพื่อให้เกียรติมอบรางวัลให้กับนักเรียนที่เข้าทดสอบการอ่านอัลกุรอานค่ะ
นะครับเตรียมพร้อมอยู่ด้านข้างเวทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรายชื่อผู้มีรับรางวัลนะครับ10ท่านด้วยกันนะครับจากการทดสอบอัลกุรอานการท่องจำในซูเราะห์อัดดุฮาแล้วก็ซูเราะห์อัลอินชิรอห์นะครับกว่านะมีผู้เข้าร่วมทดสอบนะครับ20ท่านในรอบชิงชนะเลิศและในรอบคัดเลือกนะครับมีทั้งหมด70ท่านด้วยกันนะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับลำดับที่1นะครับรางวัลชนะเลิศนะครับเด็กหญิงสุชัญญาดาราฉายครับ 93.5 คะแนนขอเสียงปรบมือด้วยครับ
โอ้มาชาอัลลอฮ์นะคะ
พร้อมทุนการศึกษานะครับลำดับที่2นะครับเด็กหญิงธีรดาเลาะมะ93คะแนน ลำดับที่3นะครับเด็กหญิงไอดาเซนเจริญ93คะแนน ลำดับที่4นะครับเด็กชายศินัชชัยบุญมา92คะแนน ลำดับที่5นะครับเด็กหญิงเดียนาปาเหลง91คะแนน ลำดับที่6เด็กชายทาวินจิสมัน90คะแนน ลำดับที่7เด็กหญิงมนภัสบุญชม 88.5 คะแนน ลำดับที่8เด็กหญิงสรุตาเลาะมะ88คะแนน ลำดับที่ 9 เด็กหญิงสุธาสินีผู้เจริญ 87.5 คะแนน ลำดับที่ 10 เด็กชายชากิรพันแอร์ 87 คะแนน นะครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนนะครับที่เข้าทำการทดสอบทุกๆท่านเลยนะครับ
ค่ะและขอขอบพระคุณนะคะท่านประธานในพิธีที่ได้ให้เกียรติมอบรางวัลให้กับเด็กๆในวันนี้ค่ะ